สวัสดีครับผม iDea More นะครับ ช่วงนี้ห่างหายกันไปพักใหญ่ๆ ไม่ได้มารีวิวเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่ยืดผม นี่เลย ไม่ใช่อันนี้ไม่เชิงไม่เรียกที่ยืดไม่ได้ ต้องเรียกหวียืดผมนะครับ สำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ได้นะจริงๆมันทำผมว่ามันทำไว้สำหรับผู้หญิงอ่ะอันนี้ของผู้ชายอันนี้ของผู้หญิง แต่จริงๆผู้ชายใช้ได้ทั้งสองอันนะครับ อันนี้ข้อเสีย อันนี้ของผมมันทำตกนะมันแตกแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ ข้อเสียของมันคือมันมันสำหรับคนที่ผมยาวนิดนึง ถ้าคนที่ผมสั้นอย่างผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะใช้งานยากนิดนึง แต่มันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้ ถือว่าก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันคือมันมันคือตรงนี้มันมันยาวไปนะครับสำหรับคนที่ผมสั้น ถ้าคนผมยาวคงไม่มีปัญหา ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้อันละร้อยห้าสิบ ตัวนี้อันละร้อยนะครับ Lazada นะครับ อันละร้อยเองนะ รวมส่งหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ถูกมาก เดี๋ยวเรามาแกะเลย กดมา เปิดมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้รีวิวเพราะว่าผมขี้เกียจ ผมก็เลยมารีวิวพร้อมกันสองอันเลยนะครับ ในกล่องก็ ก็มีแค่นี้นะครับ ดึงออกมา ก็ความเห็นไหม ตรงนี้มันจะมี คือมันจะสั้นกว่าเวลาเราหวี มันก็จะฟูบขึ้นอย่างนี้เลยฮะ แต่นี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดูสำหรับมันใช้สำหรับใคร คือคนที่ผมไม่ค่อยมีน้ำหนักเหมือนผมเนี่ยนะ เส้นผมผมจะแบบแข็งๆ ไม่ค่อยมีน้ำหนัก แล้วก็จะจัดทรงยากนะครับ นะ นะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันเลยดีกว่าโอเคโอเค ตัวนี้เราจะต้องกดเปิดที่ตรงนี้นะครับ กดเปิดแล้วก็สามารถปรับระดับความร้อนได้นะครับ ก็เปิดไว้ร้อนสุดเลย ส่วนอันนี้พอเสียบปลั๊กแล้วจะมีไฟตรงนี้นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอให้มันร้อนเราจะมาลองหวีกันนะครับ คือผมว่ามันดีสำหรับคนผู้ชายนะครับ คือไม่ต้องหนีบ เพราะว่าอะไร ถ้าคนที่เคยหนีบผมเนี่ยเขาจะรู้ว่าการหนีบผมมันทำให้ผมเนี่ยตรงดี แต่หวีตัวเนี้ยมันแค่ทำให้ผมร้อน พอผมร้อนมันก็แค่จัดทรงง่ายขึ้น โดยที่มันจะไม่ทิ้งวอลลุ่มผม ผมยังจะมีวอลลุ่มเหมือนเดิมนะครับ คือผมจะไม่ได้ตรงแบบตรงไปเลยนะ แต่มันจะแบบจัดทรงได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรารอมันร้อนแป๊บนึงนะครับ ประมาณกี่นาทีอะสักสอง สองนาทีน่าจะร้อนนะ ผมว่าประมาณห้านาทีนะครับ ถ้าคุณเป็นคนอาบน้ำเร็ว คุณเสียบตัวนี้แล้วก็ไปอาบน้ำเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนอาบน้ำช้า คุณอาบน้ำเสร็จอย่าเพิ่งเช็ดตัวมาเสียบตัวนี้ก่อน เออเช็ดตัวก่อน เดี๋ยวไฟช็อต มาเสียบตัวนี้แล้วก็เช็ดตัวไปนะครับ กว่าจะแต่งตัวกว่าจะอะไรเสร็จ สองตัวนี้ร้อนพอดีนะครับ พอที่จะแบบหวีผมเท่ๆไปทำงานนะครับ โอเค ความรู้สึกตอนนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ตัวนี้ร้อนแล้วนะครับ รู้สึกว่ามีความร้อนเข้ามา ส่วนตัวนี้ยัง ยังไม่มีความร้อนนะครับ อุ่นๆ เริ่มอุ่นๆ แต่เนี้ยคือร้อนละ น่าจะใช้งานได้เลย อันนี้ต้องรอหน่อย เพราะว่ามันคือเนี่ยเห็นแผ่นมันจะอยู่ มันจะเป็นแผ่นความร้อนอยู่ตรงนี้ เห็นไหม แผ่นสีเงินๆเนี่ย แล้วมันก็จะกระจายความร้อนมาสู่ไอ้แท่งขาวๆ ข้างในน่าจะเป็นพลาสติกมั้ง อ่า แล้วตัวนี้เป็นตัวรองไม่ให้มันโดน ไม่ให้มันโดน ไม่ให้แผ่นความร้อนมันโดนกับหนังศีรษะเรานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันจะมีแผ่นนิดนึงที่ไม่ให้แผ่นความร้อนโดนกับหนังศีรษะเรานะครับ แล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นสแตนเลสเลย โดยที่ไม่มีแผ่นเนี้ย ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะเหมาะสำหรับยืดผมเลยแหละ อันนี้เริ่มร้อนแล้วนะ เดี๋ยวเรามา คือต้องบอกว่าอันเนี้ยมัน มันก็ค่อนข้างที่จะหวี หวียากหน่อย แต่มันก็ ก็หวีได้แหละนะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันผมว่ามัน อันนี้ผมเพิ่ง ผมเพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะ โอ้มันร้อนมากเลยอะ ต้องแบบรีบรีบหวี ต้องรีบหวีแล้วก็คือแช่ไม่ได้ ก็แช่ได้นะ แต่ว่ามันก็ร้อน เดี๋ยวนะปลั๊กหลุด sorry sorry ปลั๊กหลุด คือตัวนี้มันจะมีปลั๊กให้เลือกสามแบบนะครับ ผมเลือกปลั๊กแบบ อี ยู มันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้มันจะเสียบไม่ค่อยได้ ถ้าจะให้ดีเลือกแบบ ยู เอส ว่าเนี้ยจำไม่ได้ แต่ไป search Google ดูกันผมผมผมก็เลือกผิดอันเหมือนกัน เนี่ยเป็นไง เห็นไหมเห็นเห็นความตรงของมันหรือยัง ถ้าคุณเป็นคนที่ผมล้มนะ ผมล้มอ่ะ คือต้องใช้ต้องใช้ตัวนี้แหละหวีทุกวัน ผมไม่เสียผม ผมไม่เสียนะ มันไม่ได้หนีบอ่ะ มัน คือไอ้พวกที่หนีบอ่ะ คือมันผมมันโดนความร้อนโดยตรงไง อันนี้แบบ ผมมันโดนความร้อนผ่านๆนะ น่ะ เป็นยังไงครับ คือแล้วทีนี้เราก็ใส่เยล อะไร set set ง่ายมาก มันจะทำให้ผมคุณ เห็นไหม เนี่ยทำให้ผมคุณแบบดูดีขึ้นนะครับ จากตอนแรกที่ผมแบบ ไม่รู้จะจัดทรงยังไงนะ เห็นไหม คือผมบอกเลยว่า คนที่ผมมีน้ำหนักมันไม่ต้องเซตอยู่แล้ว เพราะว่าเซตใส่มันไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะ สำหรับแต่คนที่ผมไม่มีน้ำหนัก ไม่เชิงกับผมหยักนะ แค่ไม่มีน้ำหนักอ่ะ อืม สามารถใช้หวีตัวนี้ได้ มันเท่เลยอ่ะ แต่ผมอยากโศก อยากโศกเลย ก็น่าจะได้ แต่ แต่อาจจะไม่ได้ตรงมากนะ เนี่ย น่าเห็นไหม สำหรับเซ็ตผมได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วยิ่งใช้กับพวกเยลพวกอะไรมันจะยิ่งแบบเซ็ตง่ายเท่ขึ้นมาทันทีเลยเป็นไงเห็นไหม ให้ดูใกล้ๆอ่า นะ ผมคุณจะแบบ อือหือ ตรงขึ้นมาเลยนะครับ แต่ไม่ได้ตรงตลอดไปนะ เพราะเราไม่ได้ยืดไง แค่เราสระผมเนี่ย มันก็ ก็ต้องใช้ใหม่นะครับ สำหรับคนที่ก็ต้องใช้อะตอนเช้าไปทำงาน มันก็จะอยู่ได้ทั้งวันนะครับ จริงๆไม่ต้องใส่เยลก็ได้นะ มัน มันก็อยู่ให้อย่างเงี้ยทั้งวันแหละนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ส่วนอันนี้ก็ไม่ ไม่ต้องพูดถึงก็คือมันยาว แต่มันก็ใช้ได้อะ เนี่ย เนี่ย มันก็ใช้ได้ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ข้อแตกต่างก็คือ อันนี้จะเหมาะสำหรับผมสั้นเลยนะครับ ส่วนคนที่มีผมนิดนึงจะเหมาะกับตัวนี้มากกว่า อันนี้ข้อเสียของมันคือซี่ตัวนี้มันเล็กนะครับ เวลาคุณหวีเนี่ย ความร้อนมันมันโดนมันถึงหัวคุณแน่นอน แต่มันก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ ส่วนตัวนี้คือไม่ต้องกลัวเลยนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่าความร้อนมันจะโดนหัวนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ